ในช่วงบ่ายวันนี้ศาลอาญานัดฟังคำสั่งกรณีคัดค้านการถอนฟ้องนาย Viktor Bout ในข้อหาฟอกเงินและฉ้อโกงทางอิเล็กทรอนิกส์ตามคำร้องขอของทางการสหรัฐอเมริกาค่ะ เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์คุมตัวนาย Viktor Bout ผู้ต้องหาคดีค้าอาวุธสงครามข้ามประเทศเดินทางจากเรือนจำมายังศาลท่ามกลางการคุ้มกันอย่างแน่นหนาจากหน่วยอรินทราชและหน่วยคอมมานโดเพื่อฟังคำสั่งศาลคดีที่พนักงานอัยการฝ่ายคดีต่างประเทศยื่นขอส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนเพิ่มเติมอีกหนึ่งฉบับตามที่ทางการสหรัฐประสานมาในสองข้อหาคือสมรู้ร่วมคิดกันฟอกเงินและสมรู้ร่วมคิดในการฉ้อโกงทางอิเล็กทรอนิกส์เพราะศาลอุทธรณ์สั่งให้ส่งตัวใน Viktor Bout เป็นผู้ร้ายข้ามแดนแล้วโดยศาลจะมีคำสั่งในเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีทางด้านทนายความของ Viktor Bout มั่นใจว่าศาลจะพิจารณาให้ความเป็นธรรม ทั้งนี้ที่มีสื่อมวลชนทั้งไทยและต่างประเทศให้ความสนใจติดตามทำข่าวเป็นจำนวนมากรวมถึงภรรยาใน Viktor Bout ด้วย